สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป โอ้ยได้ยินยายบนบ่ต้องไปได้เร่งเสียงโทรศัพท์ขึ้น คนมาตัดตลาดแล้วเด้อทุกคนไปส่งของมาแล้วข้าวเช้ายังบ่ได้กิน นะคะ ตั้งแต่กินพุละกิน กาแฟพายขนมปังนั่นแหละ วันนี้เราก็จะมากินขนมจีนได้บ่านี้ทุกคน แม่ง หล่นแฟะๆเนาะบ่านี้เนาะ ขนมจีนมาตัดตลาด โอ้ยโอ้ยคือหล่นแท้บัดนี้ แม่งหล่นแท้พี่น้อง จะได้สิส่งได้ กินขาวๆสิมาเผ็ดแท้ น้ำปากเจ้าของเผ็ดเองเลย น้ำยาไก่ใส่เลือดด้วย กินออกก่อนจักหน่อยมันสิเหี่ย ปากก็ฮ้อนไหน เผ็ด ไปแม่ค้าตามสั่งนี่ แม่ค้าตามสั่งคือใช่ปะ ตามส่งเนี่ย เสียงหู กินให้ FC อยากน้ำก่อน แห่งมีผู้เตือนมาอยู่บ้าน ถ้าไปออกเดทกับฝอ ก็ปรับปรุง ปรับน้องก่อน ปรับปรุงการกิน การแต่งตัวการทานอาหาร ถ้าไปออกเดทกับฝอครั้งนี้ ก็ปรับปรุงการ แต่งตัวการรับประทานอาหาร แต่ผลกระยองอยู่ดอก ยบนหุ่นสวยหุ่นยืดหุ่นเป๊ะ แต่ต้องปรับปรุงการ แต่งตัวการรับประทานอาหารบนโต๊ะอาหาร มันมี ก็แสดงว่ายายบนกินซกมก <laughs> มันมาทุกคน ก็แสดงว่าณปัจจุบันยายบนกินซกมก กินผู้เดียวแต่ของก็อาจจะสไตล์ข่อยแล้ว แต่ว่าถ้าคันไปกินรวมโต๊ะกับหมู่ข่อยก็อยากอายอยู่ ข่อยก็สำรวมอยู่ กินอยู่บัดนี้ก็ไว้ปุ่มใจปุ่มใจแล้วถ้าได้มันสิแซ่บนะ ไปสิไปห่วงความบาเสงี่ยมเจียมตนอยู่หั่น ถ้าได้สิแซ่บก็ปุ่มใส่ตัวเนาะ มื้อนี้เราบ้านได้ตื่นอยู่ พญาโลน พญาโลนมาหันได้ตื่นอยู่ เพราะว่าวันหยุดเราบ่ได้เฮ็ดงานอาทิตย์หนึ่ง เริ่มงานวันจันทร์ จะเริ่มงานใหม่วันจันทร์อันนี้ผักขาด้วยทุกคน ผักขาสดๆ สดๆนี่ส่วนมากเขาเจ้าจะกินกับส้มตำนะ แต่ยายบนนี่กินได้กับทุกอย่าง ยายบนมาเว้าเรื่องฝอสู่ฟัง ก็มี FC น้องๆว่านะ ได้วาสนาดีจัง มีคนคุยไม่ขาดตอน มีคนคุยตลอด ถ้าเฮาอยู่จุดนี้นะ มันก็มีตลอดล่ะ ทุกคนเว้าเรื่องว่า คนคุยน่ะ แต่ว่ามันสิใช่บ่แค่นั้นแหละ เพื่อนยายบลหลายคนก็ เขาก็คุยก็บ่แม่นว่าใช้เวลาแค่ เดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือนเนี่ยเป็น1 ปี2 ปี3 ปีส่วนสิได้เดทส่วนสิได้มาหากันก็โอ้ เมื่อคืนก็มี FC ส่งรูปเพิ่นไปเดทกับผู้บ่าวมาให้เบิ่งอยู่ คุยกันมาโดนแล้วล่ะ มันก็บินมาหากัน มันก็มาลองเดทกัน จะแกก็บ่บอกผู้ใดเด้ บ่บอกฮอดลูก มาคุยมาปรึกษากับยายบลเนาะ พาคุยกับฝอจังสันจังซี่น่ะจักสิเป็นตาบ่บูย้ายจังสันจังซี่นะ ก็ให้กำลังใจกันไป ก็ลองเบิ่ง เฮาก็บ่ต้องอีหยังมากมายก็ลองเบิ่งถ้าเขาบินมาก็ ลองเดทเบิ่ง แกก็รอเด้อ รอจนมา ถึงปัจจุบัน ขอมาอีหลีบัดนี้ ขอมา ขอเขาใส่เวลาคือกันบ่แม่นว่า ฮู้จักกันได้แค่มื้อสองมื้ออาทิตย์เดียวบุกตัวมาเลยมันก็บ่แม่น จังยายบลคุยกับพ่อใหญ่ยูเคเนี่ย ก็สัวแล้วสิมาได้ก็ พุ่นเด้อแล้วก็บอกว่า เสร็จงานรับเหมาชุดนี้แล้ว เขาก็สิบุกตัว ประมาณสิบุกมาเลยเด้ บุกไว้สิมาเดือน กันยาตุลาพุ่นน่ะ ก็นับไปที่หลังมื้อเจ้าว่าบัดนี้ เจ้ายายบลคบกับเรามาจนฮอด กันยาตุลามันสิจักเดือน 5-6 เดือน7 เดือน
นะครับจะปล่อยรกร้างว่างเปล่านะครับนำมาลูกปลาพันปลาของเราไปปล่อยไปเลี้ยงกันนะครับ วันนี้เราขายกันราคาถูกๆนะครับ ลูกปลานิลปลาในปลาตะเพียนปลายี่สกปลานวลจันทร์ลูกปลาสวาย
เฮ็ดหยังมันก็ใช้เวลาเบิดแล้วทุกคน
ลูกปลาจาระเม็ดพันปลาทับทิม ลูกปลาแรดลูกปลาดุกพิกุยพันปลาดุกรัสเซียนะครับ เราขายกันราคาถูกๆนะครับ มีสระมีบ่อกันนะครับ ก็ยกมือโบกกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ คุณลุงคุณป้าอยู่ด้านหน้าด้านในก็ดีนะครับท่านใดที่มีสระมีบ่อกันบ้างๆนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้รกร้างว่างเปล่านะครับนำเอาลูกปลาพันปลาไปปล่อยเลี้ยงกันนะครับ วันนี้เราก็ได้นำเอาลูกปลา
ฝนตกฝนลง หาขายพันธุ์ปลา ผู้คนมีอาชีพเพาะพันธุ์ปลาขาย เพาะพันธุ์กบขาย นี่แหละทุกคนเอ้ย ทำมาหากินเนาะ ก็ต้องเฮ็ด จานดอกไงมันน่ะ ก็เลิกบ่ไง สิเบิดบ่บัดนี้อิ่มเลยเด้บัดนี้พักกระถาดนึง บางคนเขาเว้าเรื่องฝอสู่ฟัง ก็มันใส่ คันแขว บ่เชื่อเฮาว่าเฮาขี้โม้ว่าเฮาสร้าง เรื่องปั้นเรื่อง มโนไปเอง ฝันลมๆแล้งๆไปเอง แต่ถ้าเขามาอีหลีเขาบอกไปอีกอย่างหนึ่ง ก็เม่นมีอีกเรื่องหนึ่งมึง ยายบลก็ยอมรับอยู่ว่าตัวเองอยู่ในโซเชียล ก็คือมีหยังเขาก็นำเสนอ แต่ว่าการมองกันน่ะ ก็มองแบบให้เกียรติกันแน่เนาะแม่นบ่ เขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังเสียหาย แต่ว่าพ่อใหญ่หล่น ยูเคนี่ยายบลว่า มัน 50-50 อยู่ มันคือกว่าทุกคน คือกว่าที่ยายบลคุยมา ถ้าเรามาอีหลีก็บ่เป็นหยังก็คบไป ก็คือ FC ว่าแหละ บ่ได้เสียหายดอกยายถ้าเรามาอีหลีก็คบไป คุยไปบ่ใช่ก็ถอย บ่ลองมันก็บ่รู้ก็บ่ก็แม่น โอ้ยกินข้าวแล้วกินนั่นนี่แล้วสิไปยังไงต่อเนาะบัดนี้พี่น้อง อิ่ม ที่ฟ้าก็เป็นยุ่งง่ายง่ายอยู่พุ่นน่ะ ผักบุ้งเกิดพี่น้องเอ้ยใส่เลย เกิดบ่ยังคัก บ่เบิด คันบ่เบิดก็อย่าฝืนบ่แม่นหยังเลย ถ้ากินลงไปอ่ะจ้า เขาไปกินน้ำเจนนี่น่ะมันสิหากที่บ่สิเป็นคนแบบนั้นถ้ากินหยังรู้สึกว่าอิ่มแล้วให้หยุด ถ้าฝืนกินลงไปเขาไปกินน้ำมันหากพี่น้อง กระเพาะมันน้อย เนาะตามนั้นแหละทุกคนสวัสดีค่ะ มากินขนมเส้นอ่างแล้วก็สิไปต่อแหละจะสิไปทางไหนบ้านี้ <laughs>